นะครับ
<laughs> เอาไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พรวลัย channel พรวลัยเคชั่น ถูกดีมีมาตรฐาน ใส่ไปหมดทุกอย่าง <laughs> วันนี้พรวลัย channel ของเรายอด sub
สองคน
2,000 sub เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาฉลองนิดหน่อย แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี
กุ้ง
กับกุ้งดองซีอิ๊วของเรา แล้วก็หอยนางรมสดๆ
กินได้ไหมเนี่ยจะกินได้ไหม
ก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะ พี่ออมจะไม่ค่อยถนัด
ลอง
ของสดเท่าไหร่ เริ่มกันเลย
อืมอืมไป
วันนี้เราก็จะมาฝากช่องของพี่ออมด้วย ช่องพี่ออมก็จะเป็นช่องข้างหน้านี้เลย KBC KBC Cation
ใช่
หรือ KBC Channel
เคชั่นเฮ้ยไม่ใช่
ช่อง KBC Cation
เออมันเป็นตัว C อ่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้หน้าจอนี้ ฝากกดซับช่วยกันด้วยนะคะ พี่ออม เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะสร้างช่องของน้องช้อปปิ้ง วันนี้ลุยกันเลย
แสบปากไม่กินหรอกกินไม่เป็น
กินแซลมอนลูก เดี๋ยวน้ำจิ้มอะไรไปอยู่ไกลแท้ ใช้มือกินแซลมอนดองให้อร่อย แล้วก็จะยก
กินคำเล็กๆดีกว่า
หอมน้ำจิ้มมาก
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะอร่อย
มันมีหลายอันอยู่นะ เอามาคนละอันนะเราจะได้ไม่ตีกัน แซลมอนไหม
ชิ้นใหญ่ไปไม่ไหว
<laughs> พี่ออมก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ
ต้องปิ้ง
ว้าย เอาน้ำจิ้มนี้ ใส่หอย หอยตัวใหญ่ๆ จับกุ้งในน้ำก่อน แล้วเราลองจับหอยมาจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เป็นเพลงไง
เอาหอยนางรมมาใส่กับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นไงไหม
จิ้มน้ำจุ่ม
อ้าวเอาผักไปจุ่มน้ำจุ่ม ขอแซลมอน ใส่กับหอย
รวมมิตรรวมมิตร
แล้วก็รวมมิตร ว้าว
กัดปากบ่ ปิ้งมากินไหม
อยากให้กิน
งั้นมานั่งอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยวไม่กิน
กินแทนพี่ไงพี่ กินไม่ไหว
ไปปิ้งเข้าไปแทนแม่
อยากกินกุ้ง
เออมาแทนมาเดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อน
ไปก่อนไปทางนั้นทางไหนซ้ายขวา ซ้ายขวาทางไหนถนัด
เออ มาซ้ายไป
อ๋อทางนั้นแหละ อ้าวทีนี้มาแทนแม่ครับ
อันนี้ตัวฟรีตัวแถม
นั่งลง
นี่นะ
นั่งลง
นั่งดูนานมาก
เดี๋ยวเข้าไปอีกล่ะ
ปิ้งถึงจะกินได้ปิ้งกินได้
อยาก กินได้ไม่กี่ชิ้นหรอกก็เลี่ยนเหมือนกันแหละแต่แค่
ปิ้งก็กินได้มาแทนแม่
อยากเฉยๆ มันเข้าตาเหมือนกันไหม
นั่งลงนั่งลงเจ็บๆลูกหัวล้น
เข้าตาเหมือนแม่เลย
โฟกัสไหมไม่โฟกัสหรอก
โฟกัส วันนี้ แนะนำปิ้งก่อน มากินแทนแม่แม่เข้าตาแล้ว
ปิ่งใช่มากินแทนแม่
อืม
เมื่อกี้เข้าตาแม่ไปแม่ ไปเลย มาแทนเลย กินได้อยู่ แต่ออมกิน
โอ้ยเลี่ยน
ไม่ได้เท่าไหร่
โอ้ย
น้ำจิ้ม
ไม่เห็น
โฟกัส
ทาดา โอกันอยู่แหละ
for you
อืม นี่ฮะ
อ่ะเทให้พี่ออมเนี่ย
แบ่งกันแบ่งกัน
เขาจะแบ่งกัน
พอละหมด
เสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้กินไปด้วยดีดเข้าตาด้วย ก็ สนุกสนาน ก็ มาขอบคุณ ยอดซับ 2,000 ซับทุกคนขอบคุณค่ะขอให้เพิ่ม ขอให้คนที่กดติดตามร่ำรวยร่ำรวย สิ้นปีนี้ก็ขอให้ถูกเบอร์ถูกหวยทุกคนนะคะ วันนี้มากับพี่ออมกับน้องปิ้งในคลิปนี้ก็จะสนุกสนานในการกิน ไม่ค่อยถนัดของดิบเท่าไหร่
ใช่ ทีหลังมันกินอย่างนี้
<laughs> ไงก็ เราก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เนาะพี่ออมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ